เนี่ยพี่ถ่ายละ
อ่าสวัสดีครับเซลโพดนะครับ ที่ปรึกษาการขาย ISUZU สยามซิตี้สาขาบางใหญ่ วันนี้จะนำรถทดลองขับไปเติมน้ำมัน เนาะ เพื่อนๆทราบหรือเปล่าครับว่าตัว ISUZU มิว เอ็กซ์ ของเราหรือว่าตัว ISUZU เนี่ยครับ ถังน้ำมันเนาะบรรจุได้กี่ลิตร ตอบเลยนะครับ มิว เอ็กซ์ ถังน้ำมันบรรจุได้ แปดสิบ ลิตร เดี๋ยวเราจะนำรถทดลองขับไปเติมน้ำมันเนาะขึ้นมาปุ๊บสตาร์ทปั๊บโอ้โห ไฟหน้าจอโชว์เลยครับถังน้ำมัน นี่ครับ โชว์ถึงขนาดไม่มีเลยนะครับเดี๋ยวเรานำรถทดลองขับไปเติมน้ำมันก่อน ถังน้ำมันนะครับ จะโชว์ จะโชว์ว่า ต้องเติมน้ำมันแล้วครับจะอยู่ที่ประมาณ สองขีด สองขีดเนี่ยครับ สองขีดนี้สามารถขับขี่ได้ เนาะขึ้นอยู่กับ ตัวลักษณะการขับขี่แล้วก็สภาพการจราจรนะครับถังน้ำมันของเราแปดสิบลิตรเนี่ยครับมันจะมียี่สิบขีดอ๋ออ่ายี่สิบขีดเล็ก เนี่ยครับพอเหลือสองขีดปุ๊บเขาจะโชว์แจ้งเตือนให้เราให้เราเติมน้ำมันแล้วเนี่ยครับ เนาะแปดสิบลิตรเนาะถ้าแปดสิบลิตรตัวนี้ คิดง่ายๆคิดง่ายๆนะครับ ถังน้ำมันแปดสิบลิตรเนาะหารด้วยยี่สิบ ยี่สิบตัวนี้ครับหนึ่งขีดหนึ่งขีดก็จะมีประมาณสี่ลิตร สี่ลิตรนะครับสองขีดก็จะเหลือประมาณแปดลิตรแปดลิตรเนี่ยครับถ้าลูกค้าขับขี่เนาะ ขับขี่ประมาณสิบห้ากิโลเมตร ต่อลิตรนะครับตัวสองขีดเนี่ยครับมันก็จะสามารถขับได้ประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรประมาณนี้ครับแต่นี้ต้องแจ้งก่อนนะครับว่าเป็นการประมาณนะแล้วก็ตัว อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเนี่ยครับมันขึ้นอยู่กับตัวลักษณะการขับขี่แล้วก็สภาพการจราจรด้วย นี่เราจะไป เติมน้ำมันตัวนี้ครับ ไม่โชว์แล้วไม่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 โชว์เลยนะครับว่าตัวนี้ เหลือกี่ขีดเนาะจะถึงปั๊มหรือเปล่าเนาะ เรียบร้อยเติมน้ำมันเรียบร้อยนะครับจากเมื่อกี้นี้ หน้าจอไม่ขึ้นเลยนะครับไม่ขึ้นขีดเลยอันนี้เติมน้ำมันไปห้าร้อยบาท ขึ้นมาประมาณสี่ขีด เรียบร้อย โอเค เติมน้ำมันมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวกำลังกลับโชว์รูมเนาะ ตัวนี้ครับ หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ครับ ด้านบน อันนี้ผมเซตไว้จะมีในส่วนของตัวด้านซ้ายเนาะ เป็นระยะทางที่สามารถขับได้เนาะ ในส่วนของตรงกลางจะเป็นความเร็วเนาะ แล้วก็เป็นด้านขวาเป็นในส่วนของตัวเวลาครับ ตัวนี้หน้าจอด้านด้านซ้ายมือโชว์อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร ครับ กลับถึงโชว์รูมเรียบร้อยนะครับ รถ ทดลองขับพร้อมสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับ ฝากไว้นิดนึงสำหรับ ลูกค้าทุกท่านที่ใช้รถนะครับ เราไม่ควรที่จะ ปล่อยให้ระดับน้ำมันเชื้อเพลิงเนาะมีปริมาณน้อยจนเกินไป จะทำให้เกิดปัญหาอยู่ สอง ประการนะครับ หนึ่ง อาจจะทำให้กรอง เชื้อเพลิงครับตันเร็วจนเกินไป เพราะว่าในส่วนของตัวด้านล่างถังนะครับ อาจจะมีตะกอนสิ่งสกปรกอยู่เนาะ สอง ปั๊มติ๊กในถังอะครับอาจจะทำงานหนักเกิดความร้อน อาจจะทำให้ตัวปั๊มติ๊กในถังนะครับ ชำรุดได้ แล้วก็ยังไงก็ฝากช่อง Pod ISUZU ไว้ด้วยนะครับ เกร็ดสาระดีๆนะครับ คลิปหน้ารอท่านอยู่ ขอบคุณครับ